สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมพลายแก้ว ปิยบุตรนะฮะวันนี้ผมจะ ลองยิงปืนบีบีกันนะครับเป็นแบบ KJ Work เป็น Ruger นะครับ KJ Work Ruger MK1 นะฮะซึ่งปกติเนี่ยเป้าอยู่ตรงนู้นนะฮะก็คือระยะ 19.70 เมตร ก็ตี 20 เมตรนะเมื่อก่อนผมใช้กระสุน 2.20 กรัมเนี่ยลูกมันจะปลิวตรงนู้นมันไกลมากลูกมันจะปลิวนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นกระสุน 0.25 กรัมนะฮะก็ดูว่ามันจะปลิวไหมนะครับแล้วเราจะลองมายิงกันดูนะเดี๋ยวผมเดินไปเดินให้ดูว่ามันไกลขนาดไหนผมยืนตรงนี้นะครับ เป้าอยู่นู้นนะฮะเป็น กล่องกระดาษนะฮะ อยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น อันนี้นะครับ เป้าจะเป็นกล่องกระดาษนะครับอันนี้นะฮะ อันนี้มันก็เคยยิงโดนนะเพราะว่าขนาดกระสุนมันปลิวแต่บางส่วนมันก็เข้าไงฮะอันนี้เป็นแท่นเหล็กนะฮะ แล้วก็ ผมจะยืนตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะยิง ด้วยปืนกระบอกนี้ น้ำหนักกระสุน 0.25 กรัมนะครับ เราจะลองยิงให้ดูจากระยะไกล 20 เมตรครับ นี่นะฮะก็จะเป็นเป้านะฮะ ก็คือเดี๋ยวก็จะเล็ง ไปที่กล่องนะครับไปที่กล่องนั้นนะครับ ด้วย อันนี้เราไปดูกันนะฮะ ก็เมื่อกี้ก็ยิงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ยิงไปแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็เข้านะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่า ก็สนุกดีนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ๋อนี่ก็ โดนเยอะเลยฮะเนี่ยฮะ ตามส่วนมากจะโดนตามแถบเนี้ยแถบที่เนี้ย แถบสกอตเทปอะแถบเทปผ้า ซึ่งจากระยะตรงเนี้ยจนถึงตรงเนี้ย20 เมตรนะฮะ มันอาจจะแบบไม่ได้แม่นเป๊ะๆเพราะมันก็ไกลแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ากระสุน 0.25 กรัมเนี่ย ระยะทางไกลๆเงี้ยมันก็มาถึงทะลุด้วยอ่ะไม่คิดว่ามันจะทะลุถึงเนี่ย รอบแรกตอนที่เมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้นะรอยทะลุอันนี้ไม่มีนะนี่แสดงว่ากระสุนมันมาถึงแล้วมันทะลุด้วยอ่ะ ทะลุด้วยอ่ะอันนี้ทะลุด้วยอ่ะ ทะลุด้วยอ่ะ โอ้ใช้ได้เลยครับแสดงว่าแรงพอถ้าเปลี่ยนเป็น 0.25 ครับ โอเคครับสวัสดีครับ